สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทีมงานทุกท่านที่ติดตามในช่องนะครับเข้ามาเยี่ยมมาชมเปิดราคาหนาคอกครับพี่น้อง มื้อนี้มาแบบคอกบ้านๆเลยครับพี่น้องนะครับงัวก็ถือว่าเป็นงัวอ่าเลทนะครับเป็นราคาเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับมื้อนี้เพิ่นอ่าเปิดแบงหลายโตครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ อ่าพามาเบิงราคาเอาแบบสบายกระเป๋าสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามอยู่กำลังหางัวไปเลี้ยงมื้อนี้มีแม่ลูกนะครับผมมีแม่สาวฝากเข้านะครับเดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเจ้านายครับเจ้าของของเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องบอมวุฒิชัยฟาร์มครับ
อ่าน้องบอมวุฒิชัยฟาร์มนะครับผมมื้อนี้มีจักตัวครับน้องบอม
ครับ ประมาณเจ็ดหลักครับหกเจ็ดหลักครับ
อ่านะครับผมหกถึงเจ็ดหลักนะครับผมอ่านับเป็นหลักนับเป็นคูเป็นโตก็ว่ากันไปนะครับผมมื้อนี้อ่าเป็นแบบใดแน่ครับพาพี่พี่น้องเขาเยี่ยมชมมื้อนี้
ครับ ครับ อ่ามีแม่ลูกกับแม่แยกลูกแล้วก็งัวสาวน้อยกับงัวผู้น้อยครับงัวผู้น้อยบ่ถึงหมื่นครับ
ครับผม เอานะครับผมสำหรับผู้หาผู้น้อยสายขุนก็เดี๋ยวได้เบิ้งน้ำกันนะครับผมอ่าฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับสามหนึ่งเก้าห้าสี่สองศูนย์ครับ
ครับผมอ่านะครับ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับไลน์เบอร์นี้ครับ
อ่าเฟซบุ๊กนะครับ
อ่าวุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับ
ครับผมฟาร์มอยู่บ้านไหนก่อนครับผม
บ้านน้องเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกคู่แรกก่อนครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ครับลูกแรกครับ
เอาแม่ลูกผู้ลูกแรกนะครับ
หัวโล้นแม่หัวโล้นทำเขา
เอาแม่ร้อยห้าสิบหอดวะครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องอันนี้
ขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับมีตำหนิอยู่หม่องดังครับเชือกกินดังครับ
นี่ครับผม นี่ครับอ่าเจ้าของเก่าเพิ่นสนตะไคร้มาเนาะ
แม่นครับ
สนตะไคร้มาเขาก็มาถอดตะไคร้ใส่อ่าขุมเข้าไปครับพี่น้อง เอาลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสามเดือนครับ
สามเดือนลูกพ่อใดครับนี่
แต่บ่รู้พอครับบ่รู้พอครับ
นี่ครับผมอันนี้บลูสายพอเด้อพี่น้องนะครับผมแต่ว่าโครงสร้างนะครับผมเนื้อหนังมาดี
ครับ หูครับเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นะครับ เฮ็ดเขาหรือว่าหัวโล้นธรรมชาติครับนี่
บ่ทันได้มีเขาขึ้นครับ
อ่านี่เขาพันขึ้นเด้อพี่น้อง เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกแรกพร้อมนะครับแม่สดลูกก็สวยนะครับผมเปิดมาคู่แรกราคาเปิดไปหลายไปได้ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ครับ
แม่ลูกนะครับพี่น้องลูกแรกนะครับแม่สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
นี่ครับติดกระทบนิดนึงนะครับติดกระทบนิดนึงเบิ้งเลี่ยมตนเลี่ยมโตลูก แดงโบดขอขาหลังรีเบิร์ดครับพี่น้อง ไปไข่ดำเป็นพ่อคุ้งฝูงก็ได้สำหรับไผหา
โครงสร้างดีครับ
พ่อพันธุ์สายกระทบโค้งสร้างแม่ก็ถือว่ามาดี นะครับแม่หัวโลนเห็ดเขาด้วยครับพี่น้องแต่ลูกก็เนี่ยโค่นเขาบ้านได้ขึ้นอยู่พี่น้อง สามหมื่นกับอีก
ห้าพันบาท
ฮะนะครับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ราคานี้มีรถส่งป่ะครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
อ่าส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องมาง่ายๆครับฟาร์มเพิ่นอยู่อ่าหลังสนามบินเอ้ยหลังศาลากลางนะครับขออภัยหลังศาลากลางมหาสารคามครับพี่น้องใกล้ๆอ่าสนามกีฬากลาง
สนามกีฬาครับครับ ครับ สนามกีฬาจังหวัด ครับ
นะครับผมมาง่ายๆนะครับติดหมองเพิ่นกำลังเห็นอ่านะครับทางรถไฟนะครับสถานีรถไฟอยู่ครับพี่น้องใกล้ๆเลยนะครับผมติดบายพาสสารคามเอาคู่ต่อไป
เอาเป็นตัวเดียวครับแม่แยกลูกครับ
นะครับ เอาแม่แยกลูกเนาะ
ครับ
อันนี้ไผ อยากได้ไปเฮ็ดเป็นงัวขุนนะครับหรือไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเฟรมใหญ่ๆแม่นี่สูงร้อยเท่าไรครับผม
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกได้อยู่ครับพี่น้องเรื่องส่วนสูง ท่องไปครับตัวนี้
ขึ้นมือนี่ครับยังมือแรงผสมครับ
เอามือแรงที่ผสมให้เนาะ
ครับ
เอาเป็นสัตว์มือนี่เด้อครับพี่น้องแม่นี่มีลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกสามโตครับ
อ่ามีลูกมาแล้วสามตัวถ้าผสมอีกติดทองอีกอะ
ตัวซี่ครับ
อ่าตัวที่สี่นะครับผมส่วนสูงความร้อยห้าสิบห้าป่ะ
ร้อยห้าสิบบวกครับประกันร้อยห้าสิบบวกครับ
อ่าประกันให้ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
วัดได้ร้อยห้าสิบห้าครับตัวนี้
นี่ครับเลี่ยมมาดีราคาเลยครับอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยอันนี้เปิดนะครับราคาเนื้อได้บ่ว่าเบียดครับพี่น้องอันนี้คือราคาเนื้อเลยครับพี่น้อง
ครับ <laughs> ราคาปัจจุบันครับ
อ่าราคาปัจจุบันเลยสองหมื่นกับอีก
สามพันห้าร้อยบาทครับ
สามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
เป็นสัตว์มือนี้นะพี่น้องน้องบอมที่ผสมให้ผสมเองพร้อมนะครับเพราะว่าน้องบอมเป็นหมอผสมพร้อม
ผสมเองครับ ผสมเคสามหนึ่งให้ครับ
นะครับ ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งให้มือแรงครับพี่น้องทับเองพร้อมนะครับผมบอมกับเป็นหมอผสมตรวจท้อง นะครับผมผสมเทียมพร้อมครับพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่แถวนี้ไผสนใจก็ทักทายน้องคนมาได้เบิ้งคลิปแล้วงัวเป็นสัตว์นะครับผมอยากจะผสมงัวหรือว่าอยากตรวจท้องก็ทักทายมาได้นะครับอยู่นี่ผสมเองพร้อมใส่สามหนึ่งให้มือแรงครับพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วสนใจอยากได้เอาไปรุ่นนะครับสองหมื่นกับอีก
สามพันห้าร้อยบาทครับ
สามพันห้าร้อยบาทราคาห้องบ่ทันได้ต่อเด้อพี่น้องนะครับสนใจก็มาต่อรองเอา
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
เอานะครับเอามานี่เป็นแม่ลูกแล้วครับพี่น้องมานี่
อันนี้เป็นแม่แยกลูกขึ้นเราครับ
อันนี้เป็นแม่แยกลูกป่ะครับ
ครับสาว
เอาเป็นแม่แยกลูก
แยกลูกแรกครับ
แม่แยกลูกลูกแรกเนาะ
ครับ
นี่ครับผม ท้องไปครับ
ยังครับ
อ่าเป็นแม่แยกลูกนะครับมีลูกมาแล้วหนึ่งโตอันนี้ท้องว่างเนาะ
เพิ่งแยกลูก ท้องว่างครับตัวนี้ครับ
อ่าท้องว่างนะครับผมตีท้องว่าง อ่าส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อ่าร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ร้อยสามห้าบวกลบครับ
อ่าร้อยสามหาบวกลบ
ครับประกันร้อยสามห้า
อันนี้ลูกแรกแยกไปครับพี่น้องนะครับใครสนใจอยากเอาไปทับเอาเนาะ
ครับ ครับ
เอาหรือว่าตีราคาเอ่อนะครับราคาเนื้ออะไรก็ว่าได้
ครับ
นะครับเปิดไว้ร้านไม่ได้ครับผม
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นกับอีกหกพันบาทครับพี่น้อง นะครับสมัยตะกี้แม่นี่ก็ต้องมีย่างหน่อยๆก็สองหมื่นห้านะครับผมกันซื้อเรทนี่เนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นห้าไปยังต่ำอันนี้หนึ่งหมื่นกับอีก
หกพันบาท
หกพันบาทต่อรองได้แม่แยกลูกทองว่างนะพี่น้องมีลูกมาแล้วหนึ่งโต
ครับ
นะครับผมส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ด
ครับวัดได้ร้อยสามเจ็ดครับประกันให้ร้อยสามห้าครับ
เอา นะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้อง นะครับผมคาหมื่นกว่าบาทนะครับผมหลายท่านว่าโอ้เป็นตะกินเมียงแท้เอาสนใจทักมาครับผม
ครับ
นะครับอันนี้งัวบริติดทองนะครับผม
ครับ
อ่าใครสนใจนะครับเป็นการเป็นงานก็จังมาหาจับจองเอาก็ได้ครับพี่น้อง
เอาเอาแม่สาวพูนก้อนครับ
ต่อไปเอาเบิ้งแม่สาวความเนาะ
ครับแม่สาวแม่สาวโบ๊ทครับ
นะครับเดี๋ยวมีแม่สาว อีกสองสาวก็อีกหนึ่งนุ่มครับพี่น้องเออก็อีกสองนุ่ม ไผหางัวสาวครับพี่น้องบ้านนี้
ต้น
อ่าสาวแม่นี่ อ่าประมาณจักเดือนครับอายุ
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนนะครับ เป็นแดงโบดด้วยครับพี่น้องส่วนสูงร้อยเท่าไรครับบอม
บ่ได้วัดครับประมาณร้อยสามห้าได้ป่ะครับ
อ่าประมาณร้อยสามห้าเนาะ
ครับ
อ่าผมตีร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง
ครับ
เป็นงัวแม่สาว ส่วนสูงร้อยสามสิบห้า อันนี้เพิ่นหัวโล้นธรรมชาติประเทศเขาเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเขาครับตัวนี้ครับ
อันนี้คุดเขาเนาะ
แมนครับหัวโลนเฮ็ดเขาครับ
นี่ครับพี่น้องเปิดไว้ร้านได้ครับแม่นี่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องถือเงินมาสองหมื่นสามหมื่นมือนี้พี่น้องอาจจะได้งวดย่างหน่อยๆกับสองตัวละพี่น้อง
ครับ
มาหาน้องบอมในงวดสองตัวแน่นอนหางวดเลี้ยงเฟรมบ่ขี้ได้แล้วพี่น้องแม่นี่งวดสาวสูงร้อยสามสิบบวกถึงร้อยสามสิบห้านี่ครับพี่น้อง
มามาซื้อที่นี่เห็นแม่มันตุกโตครับแม่มันอยู่นี่แล้ว
เอามีแม่อยู่นี่พร้อมเนาะ
ครับแม่มันอยู่นี่ครับ
อันนี้เพิ่นแยกลูกออกมาขายครับพี่น้องแยกแม่แยกลูกกันเลย
ครับ
สำหรับผู้อยากแยกก็บ่ต้องถามครับพี่น้องแยกให้ฟังเลยแม่ก็อยู่ในนี่แหละครับอยู่ในฝูงไทยมือนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเอาตัวต่อไปตัวนี้ก็สาวน้อยเหมือนกัน
โตใส่ สาวน้อยครับ
นะครับผมตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนด้วยกันครับ
อ่าสิบถึงสิบเอ็ดเดือน
ตัวนี้ก็เฮ็ดเขาครับ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแต่ว่าหูพอเนาะ
เอ่อบ่มีใบไม่หลอดครับหกแปดครับแต่บ่มีใบบ่มีหลอด
อ่าบ่ อ่าบ่มีใบบ่มีหลอดเท่ากับตีเป็น
ตีเป็นคมโตไปครับแมนครับ
อ่าเป็นงัวสาวน้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ อ่าส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกครับ
อ่าร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องเป็นงัวสาวน้อย ราคาเปิดไว้ร้านไปได้ครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทถือเงินมาสามหมื่นมีท่อนครับพี่น้องสองตัว
ครับ
นะครับน่าจะต่อรองแล้วก็มีท่อนหนึ่งครับแม่พุ่นแล้วก็แม่นี่ไผหางัวสาวหน่อยไปตั้งคอกตั้งฟาร์ม
ตัวนี้เลี่ยมโตดีครับตัวนี้
นะครับงบประมาณเมื่อไหร่อยากจะเลี้ยงผมว่าเลี้ยงตัวดี
ครับ
นะครับเบิ้งครับแดงโบดเนื้อหนังโครงสร้างมาดี นะครับตัวนี้สวยๆเลยสำหรับผู้สนใจนะครับหรือไผมักงัวผูครับพี่น้องมานี่สายขุนมีสองนุ่มเนาะ
ครับ
อ่ามีสองนุ่มนะครับเอาเบิ้งนุ่มหน่อยก่อน
นุ่มหน่อยครับ
นะครับตัวนี้
นุ่มหน่อยเป็นลูกอีหยักร้อยห้าสิบบวกนะครับ
เอานะครับตัวผู้นี่เป็นลูกของแม่อ่าสูงร้อยห้าสิบแม่นั่นเด้อครับพี่น้องแม่นั่นนะครับสูงร้อยห้าสิบนะครับที่ผสมมือแรกนะครับอันนี้คือลูกไส้เพิ่นใหญ่แน่นอนครับพี่น้องตัวนี้ฮอดขวบปีไป
ครับ บ่ทันได้ถึงครับ
อ่าประมาณผมเบิ้งน่าจะประมาณมีเจ็ดแปดเดือนเนาะ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
อ่าเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับนุ่มหน่อย แดงโบดเด้อครับพี่น้องตัวนี้ติดโบดนะครับเป็นนุ่มหน่อยเปิดร้านไปได้ครับผม
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับ
เจ้าบาทก็ครับ
เจ็ดพันเก้าครับ
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับพี่น้องงัวผูตัวละเจ็ดพันเก้าพี่น้องกำลังหางัวเลี้ยงงัวขุนครับพี่น้องเมื่อนี้น้องบอมถือว่าเปิดหน้าคอกหน้าฟาร์มราคา เอาใจนะครับ เอฟ ซี ที่งบประมาณบ่หลายนะครับผม
ห้างไปโดนครับเมียทองครับได้ห้างโดน
<laughs> ไผถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกคนกำลังหางัวเขาเลี้ยงเขาขุนเบิ้งจังน้อยครับพี่น้องงัวผูน้อยตัวนี้ เจ็ดพันบาทนะครับเกิดจากแม่พุ่นครับพี่น้อง
ครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าผมว่ามีแน่นอนนะครับสูงร้อยห้าสิบห้าตัวนี้ตัวผู้
ครับ
นะครับอายุอยู่ราวๆเจ็ดเดือน
เจ็ดแปดเดือนครับเจ็ดเดือนกว่าครับ
นะครับ อ่าเจ็ดเดือนผมเบิ่งประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
นะครับผมไผสนใจ เจ็ดพันครับพี่น้อง
เจ็ดพันเก้าร้อยด้วยครับ <laughs> ครับ
นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเนาะอ่า เจ็ดพันเก้าร้อย ราคานี้ต่อรองได้
นิดหน่อยครับ
เอาสนใจนะรู้มักแม่สาวหมื่นกว่าบาทนี่ครับพี่น้องนะครับแม่แยกลูกนี่ครับหมื่นกว่าบาทก็มีเอาขยับใส่ขึ้นมาอันนี้สายอายุฮอดไว้ขุนเรียบร้อยครับพี่น้องถึงอายุขุนเรียบร้อยหนุ่มรอเลยลูกไส้พอได้ครับตัวนี้
ครับ ลูกวินเชสเตอร์ครับ แต่บอมีใบบ่มีหรอกครับอยู่มันมันมีอยู่แต่มันเสียครับ
อ่าลูกวินเชสเตอร์
มันเสียอยู่นี่แหละครับ
เอานะครับผมยืนยันว่าอ่าเป็นลูกพอหลอดแน่นอนเนาะ
ครับ
อ่าแต่ใบหลอดเพิ่นเฮ็ดหาย
เห็นเสียอยู่น้ำผมเลยล่ะ
ผมให้เบิ่ง หน้าตาความรอของเพิ่นเป็นงัวแดงติดโบสเด้อพี่น้องนะครับแดง
<laughs> ครบเครื่องดีครับ
ครบเครื่องปากดำขอบหูคลิปหูนี่ครับกำไลขาคอขาดำแดงโบดนะครับเฟรมใหญ่มีร้อยอ่าสี่สิบเจ็ดบวกเนาะส่วนสูง
ครับประมาณเนี่ยครับประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกฮอดสองปีไปอายุ
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือน
ครับ
นะครับผมตัวนี้เอาปลายกระดำนะครับผมเอาไข่สองใบดำซ้ำกันพอดี
เล็บแต่งให้แล้วครับแต่งให้แล้ว
เอาไปคุ้มอ่างัวน้อยก็ได้เด้อพี่น้องไผเลี้ยงงัวไทยนะครับเฟรมน้อยอยู่หาผูไปคุ้มฝูงตัวนี้ได้ครับพี่น้องได้นะครับเรื่องสีอ่าโครงสร้างมาดีเลยราคานะครับน้องบอมเปิดไว้ที่
ครับ สามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่พัน บาทต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับนุ่มน้อยอายุสิบแปดปี
สิบแปดเดือนครับ
สายวี แอล นะครับสนใจโทรทักทายมาได้เหมือนแล้วนะครับน้องบอมเนาะ
หมดแล้วครับ
เอาเบิดแล้วนะครับผมผู้สนใจนะครับโทรหาน้องบอมเบอร์ได้ก็ครับ
ครับ ศูนย์หกสี่ครับสามหนึ่งเก้า
ครับ
ห้าสี่สองศูนย์ครับ
แอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
แอดไลน์เบอร์นี้ครับอ่าเฟซบุ๊กวุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับ
Facebook ล่ะครับ เอาทักทายน้องบอมมาได้นะครับมาชมตัวจริงกับปักหมุดมาบ้านไหนก็ครับ
ครับ บ้านหนองเจริญครับ ตำบลแวงนาง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอาอีพี่นี่ก็อ่าสั้นๆง่ายๆได้ใจความแต่ว่าราคานี่ผมบอกเลยว่าถือใจแน่นอนแต่ท้ายคลิปมากก็มีคอกนี่แหละพี่น้องถือที่สุดแล้วที่ผมเห็นนะครับผม
ครับ
เจ็ดหมื่นเอ่อเจ็ดพันเก้าครับพี่น้องว่าตัวนี้เจ็ดพันเก้าตัวนี้ก็หมื่นกับอีก
หกพันครับ
หกพันครับพี่น้องนะครับใส่ใหญ่ๆเฟรมนี่ผมว่าสมัยตะกี้กันพี่น้องไปซื้อต้องมีสามหมื่นถึงสามหมื่นหาขึ้นมื้อนี้
หลักสามครับ แมนครับตะกี้ครับ
มื้อนี้เปิดไว้
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าอ่าไผสนใจนะครับมักสาวน้อยเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นี่เฟรมดีๆนะครับบ่แพงครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้นิดน้อยครับ
นะครับเอามื้อนี้เอฟ ซีทุกท่านผู้เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้อยมาให้พี่น้องในวงการเฮาผู้กำลังหางัวงบประมาณบ่หลายมาผ่อคอกดีๆงัวถึกๆแบบนี้ฝากกดแชร์กดไลค์จังน้อยครับพี่น้องทางเพจทางกับ YouTube อี พี นี้จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ขอบคุณน้องบอมครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ